Like a Hellcat.
กราบสวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กับรายการ Mister komsun Channel เราอยู่กับเกม Call of Duty Mobile เราจะมาเล่นในบท สิบ vs สิบ shipment นะครับ เป็นบทที่มาจำกัดวันอีกแล้วครับ ไปกันเลยครับ ตอนนี้ก็หาผู้เล่นอยู่กันนะครับ โอ้ยน่าโหลดเย้เก้ shipment หนึ่งเก้าสี่สี่เข้ามาเร็ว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  go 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 สิใช้ปืนนี้จะไม่รอดรอบปืนนี้ไปเลย ปืนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ใจป้าก็ใจป้า three two one go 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 แตก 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 สามคิวรัวสามคิวรัว แตก แตก มัน มัน มันเอาอยู่หลัง อยู่หลัง อยู่หลัง แตก เอาเพื่อนเรา เพื่อนเรา เพื่อนเราเอายิงเพื่อนอีกเหรอ มันอยู่นั่นไง แตก นี่ เอาเพื่อนเรา เพื่อนเรา เอาเราก็แตก ไปไปต่อไปต่อไปต่อ แตกหนึ่งแตกหนึ่ง เรียบร้อยเรียบร้อย เรียบร้อย แตกสองแตกสอง สามสาม สามสามอุ้ยอุ้ยกระสุนหมดลูกกระสุนหมด ลูกกระสุนหมดลูกกระสุนหมดลูกกระสุนหมดอ้าวหลบหลบ อ้าวลูกกระสุนหมดเฉยๆนะ เรียบร้อย หนึ่ง ปุ๊บลาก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  มันอยู่ไหนกันมันอยู่นี่ไงไงไง นี่ไง นี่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  นี่ไง เก็บให้หมดเก็บให้หมด เก็บให้หมดเอาอยู่หลังเรา มองไม่เห็นมองไม่เห็นเฉยๆทำไมอ่ะระวังระเบิดใครอ่ะทำไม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 อ่ะ ทำไมอ่ะทำไมอ่ะ เก็บสามว่าทำไมอ่ะทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะทำไมอ่ะจะหนีไปไหนอ่ะ จะหนีไปไหนอ่ะ จะหนีไปไหนอ่ะทำไมอ่ะ อ๋อระเบิดระเบิดระเบิดทำไมอ่ะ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  ทำไมสาดตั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 ด สะใจจังเลย เรียบร้อยลูกกระสุนหมด คุณทำไมอ่ะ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  ทำไมอ่ะทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะทำไมอ่ะทำไมอ่ะจะไปไหน จะเอาโดนฆ่าตาย จะไปไหนอ่ะจะไปไหนอ่ะทำไมอ่ะ อ่าทำไมอ่ะทำไมอ่ะ โอ้โหเต็มเลยเต็มเลย เต็มเลยเต็มเลยเต็ม เต็มเลยอ่ะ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  เต็มเลยอ่ะเต็มเลยอ่ะเออตาย ปล่อยชุดหนักไปเลย อยู่ไหนกัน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  อ่าอ่าอยู่ไหนกันอยู่ไหนกันอยู่ไหนกัน อยู่ไหนกันอยู่ไหนกันอยู่ไหนสแกนสแกน ไปยกเร็วไม่ได้ เอาวางตรงนี้กัน เรียบร้อย อยู่นี่เอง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  อยู่นี่เองอยู่นี่เองอยู่นี่เอง ทำไมอ่ะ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  อ้าวยังไม่ใช่ไอ้นี่เลย ชนะเฉย ยิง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 ฟูด ตุ้ม โอ้ได้ ได้ที่สองอ่ะ โอ้ภารกิจเสร็จสิ้น สี่สิบห้าคิวโอ้โห ให้อย่างเยอะ เออได้เงินถึงห้าสิบบาท เออ ใครชอบคลิปนี้ขอให้กดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับขอบคุณครับ